Audio Jungle. ก็สวัสดีนะครับอยู่กับช่อง ตี๋ซาช่าครับวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปที่ หน้าถนนนะครับก็ฝนตกหนักเนาะ นะครับดูสถานการณ์ครับ เห็นไหมครับ สถานการณ์ฝนตกหนักนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นงานแห่เทียนนะครับเป็นวันเข้าพรรษาเนาะก็เป็นงานแห่เทียนนะครับก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปในบ้านเนาะเราจะเดิน ไป ทำคลิปกันที่บ้านนะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าปากซอยนะเดี๋ยวเราเดินไปทำคลิปกันที่บ้าน ฝนมันตกหนักทุกคนไป ไปเลยครับ นี่ครับ เข้าไปนี้ก็เป็นบ้านเราพอดี อาการตอนนี้ก็ เมื่อเช้าก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เดินแล้วก็ไม่ระมัดระวังครับผมลงตรงนี้เนี่ยได้บาดแผลครับ เกือบล้มนะครับเกือบล้ม ไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้าบ้านกัน ก็ฝนตกหนักหน่อยก็เป็นช่วงพายุเข้านะครับก็เวลาขับรถ ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังนะครับขับรถด้วยความไม่ประมาทนะครับ ฝนตกหนักมากเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนี้กันเลย นะครับ ก็ คลิปของเรา ตอนนี้ก็ถึงจุดที่เรา มารอนะครับมารอ เพื่อนมารับนะครับก็ผมก็เคยมารอเพื่อนที่นี่ครับมารอเพื่อนที่นี่นะครับบรรยากาศครับ เห็นไหมครับฝนตกหนักครับ คือผมอยากจะบอกว่า มัน ออกไปไหนไม่ได้นะครับก็ตอนแรกว่าเราจะตั้งใจไปทำคลิปที่โรงเรียนบ้านบัว มันออกไปไหนไม่ได้ก็ฝนมันตกหนักนะครับก็เมื่อเช้าก็ได้เกิดอุบัติเหตุครับ ล้มครับลื่นล้ม ล้มครับได้แผล ขี้ดินเต็มเสื้อครับถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ พรุ่งนี้ก็เป็นวัน เปิดเรียนนะครับก็ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนเชื่อฟังครูบาอาจารย์นะ ครับดูครับสภาพฝนตกหนักมาก มันก็แบบมีปล่อยๆริมๆครับ น้องมันก็อยู่บ้านนะครับน้องมันอยู่บ้านมันทำการบ้านนะ นี่ด้านหลังก็เป็นต้นมะขาม นี่นะครับต้นมะขาม ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่ผมเคยมาเข้าตรงนี้ก็ คือผมอยากจะบอกว่าตรงนี้เคยเป็นห้องน้ำก่อนที่ผมจะมาเข้าก็คือตอนนั้นผมเป็นโควิด คือ คือ ผมเกือบเสียชีวิตนะครับตอนนั้นเป็นโควิดก็เลยมาเข้าห้องน้ำตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องแยกย้ายกันอาบน้ำนะครับก็กลัวติดนะครับถามว่าตอนนั้นเป็นหนักมากไหมก็ มันไม่ถึงหนักมากก็ เป็นแบบ ปกติปกติก็ถือว่าเป็นโรค ชนิดหนึ่งนะครับเหมือนกับเปรียบเทียบว่าไม่สบายอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับห้องน้ำนี้ ในข้างๆก็จะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับตั้งแต่ป้าผมขายตั้งแต่ ตอนผมยังไม่เกิดนะครับนี่ร้านนี้ มันไม่มีที่ไปทุกคนก็ขอมายืนถ่าย คลิปอยู่นี่ครับมันไม่มีที่ไปครับก็ คือ มันไม่มีที่ไปก็คือว่านะครับก็ ฝนมันตกหนักด้วยมันไปไม่ได้นะครับก็ กลัวลื่นนะครับผู้ชาก็ได้ประสบอุบัติเหตุ ไม่ได้ขี่รถอะไรก็คือเดินไปดีเลยแล้วก็ลื่นนะครับก็ได้บาดแผลครับนี่ครับบาดแผล ติดเทปเราเรียบร้อยครับ ก็ไม่ถึงว่าจะเป็นหนักมากก็ กลางๆนะครับ กลางๆก็คือเดินไปแล้วลื่นเฉยๆครับก็ เหมือนเราแบบถูพื้นแล้วลื่นอะไรประมาณนี้แล้วก็คือฝนมันตกหนักตกหนักมากครับที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีตกหนักมากนะครับฝนตกหนักมากนะครับถามว่าทำไมผมเดินไม่ระมัดระวังก็ มันถือว่าจะไม่เดินมันระมัดระวังก็เดินระมัดระวังอยู่แต่ว่าเผลอไปเดินตรงดินครับคือ น้ำที่มันอยู่ตามดินเนี่ยคือมันจะแฉะใช่ไหมแล้วก็มีตะไคร่น้ำเวลาเราเดินเนี่ยมันจะทำให้เราลื่น พอลื่นเสร็จปุ๊บเราก็ล้มกับพื้นนะครับก็ทำให้เรามีบาดแผลนะครับก็มันก็ไม่ได้ถือว่าจะ เป็นแผลมากครับก็เป็นแผลแค่นิดเดียวเองตรงขาอะไรไม่มีนะครับก็ปกตินะครับก็เป็นแค่ข้อศอกนะครับ ฝนตกครับ ตกไม่หยุดนะครับตกไม่หยุด เนี่ยครับบ้านเรา หนอมก็อยู่ในบ้านครับ ข้างๆก็เป็นร้านส้มตำ ของ คนที่รู้จักเขาทำส้มตำอร่อยมากครับผมก็ไปกินอยู่นี่แต่ก่อนผมมาทำคลิปตรงนี้ นะก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อคลิป หลายคนจะคุ้นๆครับทำไมผมเคยผมเคยทำ YouTube มาก่อนแล้วก็ตอนนั้นมีปัญหาในการลบช่องนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยเรามาทำคลิปอยู่นี่นะครับอยู่ข้างๆก็ ยุงเยอะนะครับยุงเยอะมากครับแล้วตอนนั้นก็แบบมีปัญหาแบบทางลบคลิปออกก็เริ่มมาทำแบบเท้าทองเนี่ยมันก็แบบ รู้สึกว่าเลยทองแบบ ถ้าทุกคนจำได้ครับผมจะมาทำคลิปอยู่นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูแล้วกันครับ นี่ครับทำคลิปนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอาปากไปใกล้ๆกล้องเลยดีกว่า คือผมอยากจะบอกว่าทุกคนอาจไม่ได้ยินเสียงผมหน่อยนะคือตอนนี้รู้สึกนะครับ เหมือนไม่สบายนะครับก็อาจจะพูดแบบไม่ค่อยเสียงดังหน่อยครับก็ ท่านี้ก็ใช้หูฟังฟังเอา หน้าซูมก็จะตลกหน่อย นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็เคยมารอเพื่อนนะครับมารอเพื่อนก่อนที่จะไปโรงเรียนรู้ยุงเยอะมาก อุตส่าห์มาที่นี่นะมันก็ไม่ได้อะไรมากคือถามว่าทำไมยุงเยอะทุกคนมาดูนี่ น้ำขังเต็มหมดเลยฮะ ลูกยุงก็อยู่เนี่ยนะครับลูก ลูกยุงมันจะไข่นะครับเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้แล้วก็ ผมถามว่าทำไมลูกยุงขึ้นอยู่ในน้ำก็ผมเคยเห็นไข่มันแล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ ใครอยากรู้พวกสัตว์ชีวิตอาณาจักรมากมายเนี่ยไปเรียน วิทยาศาสตร์นะครับก็ไปหาซื้อหนังสือมามาศึกษาครับอาณาจักรมากมายเยอะแยะครับ แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้นะครับจะไม่เคย มีเอ่อ ไม่เคยมีคนมาสร้างนะครับมาสร้างบ้านแต่ก่อนจะเป็นป่าครับแล้วก็ข้างๆจะเป็นหอพักนะครับก็ เป็นป่าเลยครับแล้วเขาก็คือยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงนะครับยุคสมัยนี้เป็นเปลี่ยนแปลง ด้านนอกคือผมไปไหนไม่ได้เลยตอนแรกว่าจะไปทำที่คือแบบไปไหนไม่ได้ครับ ฝนตกหนักครับเห็นไหมครับ ฝนตกหนักครับไปมันมันมันไปไม่ได้ทุกคนคือแบบ ถ้าเดินไปแล้วผมอาจพลาดแน่นอนครับคือแบบถนนมันลื่นมากนะครับลื่นมาก คือไปไปไม่ได้ครับผมก็เลยตั้งใจที่จะมาทำคลิปอยู่นี่ก็ ถามว่ามันมันไม่ได้มีที่ไปหรอกคือฝนมันตกมากผมไม่อยากให้เกิดแบบเป็น อะไรแบบให้ตัวเองเนี่ยต้องพลาดแบบต้องเกิดอุบัติเหตุหรือ ต้องแบบมีบาดแผล ฝนตกหนักมากครับพายุมันก็ เข้าครับเข้าถึงฤดูฤดูครับ แต่ก่อนตรงนี้ก็เคยเป็นร้านข้าวผัดนะแต่ก่อนตรงนี้เคยเป็นร้านข้าวผัดแล้วเขาก็มาทุบทิ้งออกครับ ดูครับท้องฟ้า นี่ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำครับห้องมันจะมีท่อประปาผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นที่อะไรวะ ที่ล้างจานหรือเปล่าอ่ะมันมีมันมีท่อด้วย ผมผมแบบก็ ก็คือเขาทำไม่เสร็จหรือเปล่าหรือว่า เขาแบบอาจไม่มีงบนะครับก็คือบ้านแบบพวกนี้ ถ้าเป็นบ้านพวกจัดสรรเนี่ยมันต้องใช้ เวลานานนะครับสำหรับคนที่ที่มีงบมันก็เสร็จเลยถ้าคนไม่มีงบก็แบบเสร็จช้าครับคือมันต้องใช้เวลาครับคือก็เสร็จแค่หลังคา เห็นไหมครับ เสร็จแค่หลังคามันก็ ถามว่าทำแค่นี้มันก็ไม่ได้มักง่ายหรอกครับก็แบบเออทำเพลินๆไปครับ ข้างๆก็เป็นร้านขายยาครับตรงนี้จะเป็นร้านขายยาและฝั่งนี้แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นร้านตัดผมผมเคยมาตัดอยู่ตอนนั้นหัวร้อยละ เท่าไหร่วะไม่ใช่ร้อยละยี่สิบ เป็นหัวละร้อยบาทนะครับผู้ใหญ่เท่าผมเนี่ยหนึ่งร้อยบาทอู้ยุงเยอะมากครับ เป็นยุงลายครับ อย่างเงี้ย ไหนดูดิขอเช็คดูตรงนี้มีอะไรบ้าง ถ้าเขามีงบผมว่าเขาน่าจะมาเคลียร์ออกให้มันเรียบร้อยครับก็ มันรู้สึกมันเหมือนไม่มีงบครับมันต้องใช้งบประมาณเยอะนะถ้าทำนะฝนตกลืมไปคอยครับ ไปไหนมาไหนก็ ระวังเป็นไข้นะครับก็อย่าพยายามให้เป็นไข้ครับคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าในตัวผมเนี่ยเริ่มเป็นไข้แล้ว หลังจากที่อุบัติเหตุเมื่อเช้านะครับก็อาจจะมีเชื้อโรคหน่อยครับก็เลย ก็อาจจะพูดเสียงไม่ดังนะครับก็แบบพูดชัดๆเออพูดแบบไม่ค่อยชัดบ้างนะพูดเบาๆคือคนมันไม่สบายมันก็เป็นแบบนี้ทุกคน ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงก็ คือทำไมผมต้องพูดแบบนี้คือแบบเป็นห่วงเป็นใยครับเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเมื่อเช้าตอนที่ผมพาแบบเดินไปไหนแบบคือแบบไม่ระมัดระวังแต่มันก็ไม่แบบไม่ไม่ถึงขั้นที่จะแบบอันตรายมากครับทุกคนนะครับผมเจออะไรครับมาดูครับ งูหรือเปล่าอ่ะ โอ้ไม่ใช่งูครับแต่ก่อนตรงนี้เคยมี เคยมีลูกงูนะครับมานอนตรงนี้เอากล้องครับเคยมีลูกงู มานอนตรงนี้ครับ เป็นลูกเป็นลูกงูสิงครับตอนตอนนั้นที่ผมเจอเป็นลูกงูสิง แต่เขาก็ได้มา ได้มาจับก็ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับมาจับเป็นลูกเป็นลูกงูสิงไซส์มันจะไม่ใหญ่มากครับ ไซส์มันไม่ใหญ่มันเป็นลูกงูสิงครับมานอนอยู่นี่ หนึ่งตัวครับแค่หนึ่งตัว ไปแล้วครับผมก็ขออำลาทุกคนคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากทุกคนมันแบบ ผมก็แบบตื่นเต้นแบบมาทำคลิปมันไม่มีอะไรมากก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝนตกมันเหมือนทำคลิปไม่สนุกสนานก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนอย่างมีความสุขก็ขอฝากกดติดตามช่องตี๋ซาช่าเนี่ยนะครับก็คลิปมันไม่มีอะไรหรอกอันนี้ก็มาพูดให้ทุกคนฟังเฉยๆแบบมามาโม้อะไรประมาณนี้แบบเออแบบมาโม้ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับ ไปครับเจอกันนะ